อขุนยวม ทางปลัดอำเภอพร้อมด้วยสมาชิกอส.ขุนยวม ทหารพรานและเจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอขุนยวม ก็ได้มีการลงพื้นที่มอบเครื่องกรองน้ำให้กับโรงเรียนแม่ ขออภัยครับโรงเรียนบ้านหัวแม่ลากะ บ้านหัวแม่ลากาใต้ โรงเรียนบ้านหวาโน และโรงเรียนบ้านแม่โกปี ที่ได้รับบริจาคจากมูลนิธิไอแคร์เพื่อช่วยเหลือประชาชน และโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเพราะมีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคด้วย ทั้งนี้ทางด้านของเส้นทางระหว่างบ้านหัวแม่ลากาใต้ หมู่ที่ 8 กับบ้านแม่โกปี หมู่ที่ 3 ตำบลแม่ยวมน้อย อำเภอขุนยวม รถยนต์ที่เป็นพื้นต่ำเนี่ยก็ไม่สามารถขับผ่านได้ เนื่องจากถนนมีร่องลึก เบื้องต้นชาวบ้านเองก็ได้ช่วยกันนำหินมาถมเพื่อให้สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ
ส่วนที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะนายสังคมคัดเชียงแสนในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่เพื่อติดตามเหตุดินสไลด์ปิดทับเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านไมโครเวฟหมู่ที่ 11 ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านต้องใช้ลำเลียงพืชผลทางการเกษตรในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะจึงได้แจ้งประสานให้องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโป่งเร่งให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นโดยใช้รถไถฟาร์มเพื่อเปิดเส้นทางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เรียกได้ว่าตอน